ประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย เสนอ ตอนที่10เรื่อง หลักสมถวิปัสสนา ของหลวงปู่เสากันตะสีโล พระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า พระบุรพาจารย์ของพวกเรา เราถือว่า ท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโล เป็นพระอาจารย์องค์แรกและเป็นผู้นำหมู่คณะลูกศิษย์ลูกหา ออกเดินธุดงค์กรรมฐาน ชอบพักพิงอยู่ตามป่าตามที่วิเวก อาศัยอยู่ตามถ้ำบ้างตามโคนต้นไม้บ้าง และท่านพระอาจารย์มั่น ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์เสา หลวงพ่อสิงห์ขันตยคโม ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอาจารย์สิงห์ขันตยคโมเปรียบเสมือนหนึ่งว่า เป็นเสนาธิการใหญ่ของกองทัพธรรม ได้นำหมู่คณะออกเดินธุดงค์ไปตามราวป่าตามเขา อยู่อัปโภกาศ อยู่ตามโคนต้นไม้ อาศัยอยู่ตามถ้ำ พักพิงอาศัยอยู่ในราวป่าห่างจากหมู่บ้านประมาณ500 เมตร การธุดงค์ของท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์สิงห์ ท่านจะไม่นิยม ที่จะไปปักกลดอยู่ตามละแวกบ้าน ตามสนามหญ้าหรือตามบริเวณโรงเรียน หรือใกล้ๆกับถนนหนทางในที่ซึ่งเป็นที่ชุมชน ท่านจะออกแสวงหาวิเวกในราวป่าห่างไกลกันจริงๆ บางทีไปอยู่ในป่าในเขาที่ไกล ตื่นเช้าเดินจากที่พักลงมาสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต เมื่อบิณฑบาตเสร็จกลับไปถึงที่พักเป็นเวลา 11 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าก็มี อันนี้ คือหลักการปฏิบัติของพระธุดงค์กรรมฐาน ในสายท่านพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสา ซึ่งบางทีอาจจะผิดแผกจากพระธุดงค์ในสมัยปัจจุบัน ซึ่งไปปักกลดอยู่ตามสนามหญ้า หรือตามสถานีรถไฟ ตามบริเวณโรงเรียนหรือศาลเจ้าต่างๆท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์สิงห์ ท่านไม่นิยมทำเช่นนั้น ไปธุดงค์ต้องไปป่ากันจริงๆที่ใด ซึ่งมีอันตรายท่านก็ยิ่งไปเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของตัวเอง และเป็นการฝึกฝนลูกศิษย์ลูกหา ให้มีความกล้าหาญเผชิญต่อภัยของชีวิตตะล่อมจิตให้ยึดมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่วแน่ เมื่อไปในสถานที่ที่คิดว่ามีอันตราย ไปอยู่ในที่ห่างไกลพี่น้องเพื่อนฝูงสาธมิก ก็ไปอยู่บริเวณที่ห่างๆกัน ในเมื่อจิตใจเกิดความหวาดกลัวภัยขึ้นมา จิตใจก็วิ่งเข้าสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอย่างเหนียวแน่น เพราะในขณะนั้น ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะเป็นเพื่อนตายดังนั้น ท่านจึงมีอุบายให้ไปฝึกฝนอบรมตัวเอง ฝึกฝนอบรมบรรดาลูกศิษย์ลูกหาผู้ติดตาม ในสถานที่วิเวกห่างไกลเต็มไปด้วยภัยอันตราย เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหามีความกล้าหาญชาญชัย ในการที่จะเสียสละเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง การฝึกฝนอบรม หรือการอบรมสั่งสอนของครูบาอาจารย์ดังกล่าวนั้น ท่านยึดหลักที่จะพึงให้ลูกศิษย์ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันดังนี้ ท่านจะสอนให้พวกเราประกอบความเพียรดังกล่าวตั้งแต่หัวค่ำ จนกระทั่งเวลา4 ทุ่ม พอถึง4 ทุ่มแล้ว ก็จำวัดพักผ่อนตามอัธยาศัย พอถึงตี 3ท่านก็เตือนให้ลุกขึ้นมาบำเพ็ญเพียรเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา หรือทำวัดสวดมนต์ก็ตามแต่ที่จะถนัด แต่หลักที่ท่านยึดเป็นหลักที่แน่นอนที่สุดก็คือ ในเบื้องต้น ท่านจะสอนให้ลูกศิษย์หัดนอน4 ทุ่มตื่นตี 3ในขณะที่ยังไม่ได้นอนหรือตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ทำกิจวัตรมีการสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา ท่านก็จะสอนให้ทำอย่างนี้ อันนี้เป็นหลักที่ท่านทำแบบรีบเร่งอบรมสั่งสอน และฝึกลูกศิษย์ให้ทำให้ได้ ถ้าหากยังทำไม่ได้ ท่านก็ยังไม่อบรมสั่งสอนธรรมะส่วนละเอียดขึ้นไป เพราะอันนี้ เป็นการฝึกหัดนิสัยให้มีระเบียบ นอนก็มีระเบียบตื่นก็มีระเบียบ การฉันก็ต้องมีระเบียบคือ ฉันหนเดียวเป็นวัตร ฉันในบาตรเป็นวัตร บิณฑบาตฉันเป็นวัตร อันนี้เป็นข้อวัตรที่ท่านถือเคร่งนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อฉันในบาตรฉันหนเดียวอันนี้ท่านยึดเป็นหัวหลักหัวใจของการประพฤติปฏิบัติกรรมฐานเลยทีเดียว หลักการสอนท่านก็สอนในหลักของสมถวิปัสสนา ดังที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนั้นแต่ท่านจะเน้นหนักในการสอนให้เจริญพุทธคุณเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเจริญพุทธคุณจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญแล้ว ก็สอนให้พิจารณากายคตาสติ เมื่อสอนให้พิจารณากายคตาสติพิจารณาอสุภกรรมฐานจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญแล้ว ก็สอนพิจารณาธาตุกรรมฐาน ให้พิจารณากาย แยกออกเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็พยายามพิจารณาว่า ในร่างกายของเรานี้ไม่มีอะไร มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ประชุมกันอยู่เท่านั้น หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี ในเมื่อฝึกฝนอบรม ให้พิจารณาจนคล่องตัวจิตก็จะมองเห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน คือเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นอนัตตาทั้งนั้น จะว่ามีตัวมีตน ในเมื่อแยกออกไปแล้ว มันก็มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีแต่อาศัยความประชุมพร้อมของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มีปฏิสนธิจิตปฏิสนธิวิญญาณ มายึดครองในร่างอันนี้ เราจึงสมมุติบัญญัติว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้เป็นแนวการสอนของท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่น และพระอาจารย์สิงห์การพิจารณาเพียงแค่ว่าพิจารณากายคตาสติก็ดี พิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี ตามหลักวิชาการท่านว่าเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน แต่ท่านก็ย้ำให้พิจารณาอยู่ในกายคตาสติกรรมฐานกับธาตุกรรมฐานนี้เป็นส่วนใหญ่ ที่ท่านย้ำให้พิจารณาอย่างนั้น ก็เพราะว่า ทำให้ภูมิจิตภูมิใจของนักปฏิบัติก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาได้เร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพิจารณากายคตาสติแยกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นออกเป็นส่วนๆเราจะมองเห็นว่าในร่างกายของเรานี้ ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันเป็นเพียงแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเท่านั้น ถ้าว่ากายนี้เป็นตัวเป็นตน ทำไมจึงจะเรียกว่าผม ทำไมจึงจะเรียกว่าขน ทำไมจึงจะเรียกว่าเล็บว่าฟัน ว่าเนื้อว่าเอ็นว่ากระดูก ในเมื่อแยกออกไปเรียกอย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นอกจากนั้นก็จะมองเห็นอสุภกรรมฐาน เห็นว่า ร่างกายนี้เต็มไปด้วยของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกน่าเบื่อหน่าย ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน แล้วพิจารณาบ่อยๆพิจารณาเนืองๆจนกระทั่งจิตเกิดความสงบ สงบแล้วจิตจะปฏิวัติตัวไปสู่การพิจารณาโดยอัตโนมัติ ผู้ภาวนาก็เริ่มจะรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงของร่างกายอันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ พิจารณากายแยกออกเป็นส่วนๆส่วนนี้เป็นดิน ส่วนนี้เป็นน้ำส่วนนี้เป็นลมส่วนนี้เป็นไฟเราก็จะมองเห็นว่าร่างกายนี้สักแต่ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีก็ทำให้จิตของเรามองเห็นอนัตตาได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเจริญกายคตาสติก็ดี การเจริญธาตุกรรมฐานก็ดี จึงเป็นแนวทางให้จิตดำเนินก้าวสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาได้ และอีกอันหนึ่งอานาปานสติ ท่านก็ยึดเป็นหลักการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานอานาปานสติ การกำหนดพิจารณา กำหนดลมหายใจนั้น จะไปแทรกอยู่ทุกกรรมฐาน จะบริกรรมภาวนาก็ดีจะพิจารณาก็ดี ในเมื่อจิตสงบลงไป ปล่อยวางอารมณ์ที่พิจารณาแล้วส่วนใหญ่จิตจะไปรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ในเมื่อจิตตามรู้ลมหายใจเข้าออกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นปกติ จิตเอาลมหายใจเป็นสิ่งรู้ เอาสติ ลมหายใจเป็นสิ่งระลึกลมหายใจเข้าออกเป็นไปตามปกติของร่างกาย เมื่อสติไปจับอยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นฐานที่ตั้งของสติ ลมหายใจเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยกาย สติไปกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก จดจ่ออยู่ที่ตรงนั้น วิตกถึงลมหายใจ มีสติรู้พร้อมอยู่ในขณะนั้น จิตก็มีวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจ เมื่อจิตสงบลงไป ลมหายใจก็ค่อยๆละเอียดละเอียดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดลมหายใจก็ขาดหายไป เมื่อลมหายใจขาดไปจากความรู้สึก ร่างกายที่ปรากฏว่ามีอยู่ก็พลอยหายไปด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่าลมหายใจยังไม่หายขาดไป กายก็ยังปรากฏอยู่ เมื่อจิตตามลมหายใจเข้าไปข้างใน จิตจะไปสงบนิ่งอยู่ในท่ามกลางของกาย แล้วก็แผ่รัศมีออกมารู้ทั่วทั้งกาย จิตสามารถที่จะมองเห็นอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายได้หมดทั้งตัว เพราะลม ย่อมวิ่งเข้าไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย ลมวิ่งไปถึงไหนจิตก็รู้ไปถึงนั่น ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่เท้าจรดหัว ตั้งแต่แขนซ้ายแขนขวา ขาขวาขาซ้าย เมื่อจิตตามลมหายใจเข้าไปแล้วจิตจะรู้ทั่วกายหมด ในขณะใดกายยังปรากฏอยู่ จิตสงบอยู่สงบนิ่ง รู้สว่างอยู่ในกายวิตกวิจารคือจิตรู้อยู่ภายในกายสติก็รู้พร้อมอยู่ในกาย ในอันดับนั้นปีติและความสุขย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อปีติและความสุขบังเกิดขึ้นจิตก็เป็นหนึ่ง นิวรณ์ห้ากามฉันทพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาก็หายไป จิตกลายเป็นสมถะมีพลัง พอที่จะปราบนิวรณ์ห้าให้สงบระงับไป ผู้ภาวนาก็จะมองเห็นผลประโยชน์ในการเจริญสมถกรรมฐาน